สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการขึ้นเกมเปิดโหม่งนะครับ ก็การเปิดโหม่งผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วในช่วงที่ทำช่องใหม่ๆ ก็สามารถไปดูกันได้ แต่คุณภาพไมค์ในตอนนั้นอาจจะยังไม่ชัดเท่าปัจจุบันนะครับ ก็แบบไมค์ยานอวกาศอะ <laughs> การเปิดบอลแล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็เหมือนเดิมเลย เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู ก็จะประมาณนี้ มาดูกันต่อที่การตั้งค่าในแผน ช่อง Attack อะกองหน้าผมจะให้มันใส่เป็น Anchoring ไว้ มันก็จะดีมากสำหรับการเปิดโหม่ง มันจะไม่วิ่งทางไปเชื่อมบอลจากริมเส้น เอาง่ายๆก็คือมันจะยืนในตำแหน่งตัวเองอะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมแนะนำให้เป็น attacking fullback เป็นสิ่งสำคัญเลยในการเล่นเกมเปิดโหม่ง เอาง่ายๆรุกไว้ใจรับไว้ก่อนอะก็อย่างที่ทราบกันอะผมเล่นแต่ quick counter ผมเล่นหลังลอยจนชินละ ก็เดี๋ยวไปดูการขึ้นเกมของผมแต่ละ play กันเลยดีกว่า ทีมที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้ ไป let's go มาเริ่มกันที่ play แรกลูกเขี่ยมา ดูว่าผมจะเล่นยังไงอะไป เอ็นคู ฮอยลุน ซาลีบา เจมวอต อันนี้ก็แบบต่อบอลปกติกัน หาช่องหาอะไรอยู่ ไปอันนี้ออกริมเส้นละ ปั๊บ เห็นไหม เห็นโรนัลโดว่าง เนี่ยเรารอแบ็กเติมแล้วก็ดูจากเรดาร์ก็ได้ แค่เนี้ยเราก็จะได้เปิดละ เห็นไหม เรารอแบ็กเติมเล่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น basic การขึ้นเกมเปิดโหม่งพื้นฐานเลย ก็คือการรอแบ็กเติมอะ มาดูกันต่อ play นี้ ลูมินิเก้ อาโลโฮไม่ได้ สวย มาเทอุส ปั๊บ เนี่ยรอแบ็กเติมนะ รอ ฟับ อันนี้ผมปรับคอตากูต้าให้เป็นแบบไอ้นี่นะ attacking อะ เห็นไหม มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เขาไม่มาแย่งเราก็ครองบอลไปรอแบ็กเติม แค่เนี้ยเราก็จะได้เปิดละ ไป มากันต่อ เอนโซ สวย คาฟู ลูมินิเก้ คอตากูต้า ฮาแลนด์ เอนโซ ฮาแลนด์ อันนี้ก็จะเริ่มจากเกมรับนะ ไป มาเทอุส ปัจโจ โอ้โห สวยดักได้อยู่ บัจโจ เห็นเอ็มบัปเป้แทงไหม ปั๊บ ไปน้อง เจอเบคเคนบาวเออร์ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะยากนิดนึง เพราะว่าต้อง1-1กับคู่แข่ง ก็แบบ1-1สู้ไปเลย ปั๊บ เห็นไหม บัจโจ เปิด มง เจอแบบนี้ก็อาจจะยากนิดนึง ต้องแบบค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ มากันต่อ เนสตา โรดี้
The attendance for this match was 71,898.
เอนโซ อันนี้ก็จะเริ่มจากเกมรับ ไป คาฟู หลุยฟิโก้ โยนไป อันนี้ผมก็ทำค่อนข้างบ่อย วิ่งนำทาง ปั๊บ โหม่งไม่เข้า อันนี้ผมก็ไหลตามเกมเลยปั๊บเปิดโอ้โห แล้วก็การเตะมุมอ่ะผมจะใช้ฟอร์ม deep ค่อนข้างบ่อยเวลาเล่นเร็วนะ อันนี้คือฟอร์ม deep เนี่ยนักเตะก็จะวิ่งมาประมาณลายนี้ซึ่งผมแบบค่อนข้างชอบเลยลายเนี่ยเล่นแล้วรู้สึกได้ผลค่อนข้างบ่อยอะมงเห็นไหมไปใช้ตามกันได้มันมีโอกาสน้อยที่คนเขาจะมาดักลายเนี่ยแต่ผมปล่อยคลิปนี้ไปแม่งน่าจะดักผมหมดอะแต่กลัวอะไรอะเล่นไปก็ดีหนึ่งทุกซีซั่นแล้วถ้าเกิดถามว่าแบบเปิดตรงๆอะมีไหมมีอยู่แล้วครับผมแบบมีหลายสูตรอะเยอะอะเกมเนี่ยเอาง่ายๆทั้งเปิดมุมและเปิดโหม่งอะตั้งแต่มีระบบอะไรไม่รู้เต็มมาหมดอะผมว่ามันง่ายขึ้นการเปิดมุมแบบตรงๆอะผมจะใช้6 yard box ค่อนข้างบ่อยเพราะว่านักเตะจะไปยืนตรงหน้ากรอบนั้นค่อนข้างเยอะเฉียงนิดนึงเปิดเข้าช่องเนต้ามง อันเนี้ยผมก็ทำค่อนข้างบ่อยถ้าเปิดแบบตรงๆนะ ก็ไปลองปรับใช้กันได้ มากันต่อโยนครับ เบลลิงแฮม คาฟู ฟิโก้ เตโอวะ คาฟูแทงไหมฟิโก้ แทงเนี่ยเราทำชิ่งไว้ก็ได้เนี่ยเขาบีบ เราคืนตัวทำชิ่งเปิด เห็นไหมมันก็ไม่ค่อยยากการทำชิ่งเนี่ยก็คือ basic พื้นฐานเลยในการขึ้นเกมแบบแค่เราชิ่ง one-two ก็มีโอกาสที่แบบหลุดขึ้นไปแล้ว มาดูกันต่อที่จังหวะนี้เอเซ่หลุดเดี่ยวยังไงไหวเปล่าคาฟูไหวเปล่าคาฟู จังหวะสวนไหม หลายกาดเคลียร์ไปก่อน ฟิโก้ไม่ได้วะ บาริออส เฮ้ยแหลกอะไรอ่ะ บัตโจ สวย ทำชิ่งต่อเห็นไหมทำชิ่งต่อ เจอเบิร์นก็สู้เลย เปิด เห็นไหมการทำชิ่งอ่ะมีประโยชน์มากไปกันต่อฮาแลนด์ ลูเขีย คอติก ดูนะทำชิ่งฝากไว้แทง ได้เปิดแล้วแน่นอนได้เปิดแน่นอนมงโอ้โห เห็นไหมไปลองทำกันได้การทำชิ่งอ่ะผมก็เคยทำคลิปสอนแล้วไปดูกันได้นะ มากันต่อ ฮาแลนด์ ลับโบ คอติก เมสซี่สวย เปิดมงโอ้โหมงได้ไงวะฮาแลนด์ใครแบบขึ้นเกมไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยลองฝึกทำชิ่งไว้มีประโยชน์มากๆอย่างที่ผมบอกอะ มา เอาลอโฮ เบลลิงแฮม สวย สวยคอติกอันเนี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมมีจังหวะหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ยถ้าอยากจะเอาชัวร์ให้เราวิ่งเข้ามาในกรอบแล้วเปิดดีกว่าผมแนะนำนะเนี่ยมันจะชัวร์เลยสำหรับผมนะโอกาสเยอะ ไป วินิ ลูดิเกอร์ โทนี่โค้ด เอาอันนี้เขาพลาดยังไง ก็เข้าในกรอบดิ เปิดด้วย มง อันนี้เราก็เลือกได้เลยว่าจะยิงหรือจะเปิดสบายเลย มาไหลกาด บัตโจ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรามีเวลาบรรจงอย่างเงี้ยเราก็เปิดไปเลย เปิดลุ้นไปเลยเห็นไหม เรียบร้อย การขึ้นเกมมันก็ไม่ค่อยยากนะแบบคนขอเยอะเกิน <laughs> ไปฝึกกันดูว่าไปฝึกกันดู ดูผมหรือดูคนเก่งอย่างเงี้ย ไป เบลลิงแฮม ฮาแลนด์ยิง ก็ไม่เข้าปิโก้เก็บงานยังไง ถ้าเจอจังหวะอย่างเงี้ยสำหรับมือใหม่อ่ะให้ส่งคืนแบ็คข้างหลังดีกว่า แต่เนี่ยมันคือตัวตนของผมอะผมก็เล่นแบบกล้าเสี่ยงกล้าลุยอะพลาดก็ไม่เป็นไร ไป เบลลิงแฮม ไหลกาด ฮาแลนด์วินิเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นจังหวะแบ็คเติม เล่น attacking อ่ะแบ็คจะเติมค่อนข้างไว ก็เข้ามาในกรอบเหมือนเดิม เปิดมงไหมมันโอกาสแบบชิวๆแล้วถ้าเข้ามาในกรอบอะ ไป ซาลิบา โฟเดน ฮาแลนด์ คอติก ตายไป เปิด มง แบ็กจะวิ่งค่อนข้างสวย attacking full back อะสำหรับสายเกมรุกนะ ถ้าเกิดกลัวโลกก็เล่น defensive นะครับ ไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้ แต่มันจะไม่ค่อยเติม ฟิโก้ เนี่ยคอตากูต้าแบ็ก defensive แต่ผมปรับเป็น attack ไว้ เปิด มง ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ละ play ที่นำมาให้ดู มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่การขึ้นเกมนะ แล้วอีกอย่างการเปิดโหม่งผมก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นด้วย น่าจะขึ้นD1กันได้สบายมั้งซีซั่นเนี่ย หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่มารับชมกันด้วย ที่ผมพูดไปในคลิปทั้งหมดก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย